สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มี สอง เรื่องนะมาแบ่งปันนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านได้เตรียมพร้อมกันนะครับ ก่อนที่จะพูดถึง สอง เรื่องสำคัญนะครับ มี หนึ่ง เรื่องนะครับที่อยากจะแจ้งเตือนกันนิดนึงสำหรับนะครับในกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ต้องการรับเงินสมทบคืนนะครับ ซึ่งก็จะมีการโอนนะครับในรอบถัดไปก็คือวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านนะครับบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ในกรณีที่จะโอนได้เนี่ยนะครับสำคัญมากๆ ท่านจะต้องนะครับมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะด้วยหมายเลขบัตรประชาชนที่ว่าเนี่ยนะครับก่อนวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเน้นย้ำแล้วก็แจ้งกันนะครับสำหรับในกรณีที่จะรับเงินคืนนะการที่ท่านส่งอัตราเงินสมทบนะที่เกินไว้สำหรับมาตรา สี่สิบ นั่นเองนะครับเรามาพูดถึงเรื่องแรกนะครับในเรื่องของการรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับก็มาตรา สามสิบสาม และก็มาตรา สามสิบเก้า ตามที่รายท่านได้รับต่อเนื่องนะครับ แปดร้อย บาท ก็จะมีการโอนเงินให้สำหรับประจำเดือนสิงหาคมนะก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับรับ แปดร้อย บาทนะครับทีนี้นะครับมีเพิ่มเติมนะครับจากเดิมที่แบ่งปันไปนะครับจากทางด้านของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขามีระบุนะครับชัดเจนในเรื่องของคุณแม่ยุคใหม่ ต้องสมัครรับเงินสงเคราะห์บุตรผ่านพร้อมเพย์สมัครง่ายครับไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับคุณแม่ผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า สามารถลงทะเบียนได้นะครับในการที่จะผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับผมกับธนาคารที่เปิดบัญชีนะนะครับโดยนะฮะการผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าง่ายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับก็เป็นทางเลือกใหม่สำหรับใครที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วนะครับก็รอรับการโอนเงินเข้าให้นะครับสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยนะครับผมก็ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงนะครับผมหกขวบนะสามารถยื่นรับได้เป็นสิทธิประโยชน์นะครับเพื่อผู้ประกันตนรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเดือนละ แปดร้อย บาทต่อบุตรหนึ่งคนนะครับสามารถยื่นนะครับได้ไม่เกินสามคนนะถ้าใครมีบุตรสามคนที่สามารถยื่นเนี่ยนะครับก็อยู่ที่นะครับ สองพันสี่ร้อย บาทนี้สูงสุดเลยนะครับเงื่อนไขการรับสิทธิ์นะครับก็ต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือว่ามาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนนะครับก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนนะครับเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายวงเล็บยกเว้นบุตรบุญธรรม อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์จำนวนคราวละไม่เกิน สาม คนนะครับผู้ประกันตนพ่อหรือแม่สามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง สิทธิ์นะครับในกรณีที่จะหมดสิทธิ์รับเงินนะครับสงเคราะห์บุตรนะก็มีนะครับดังต่อไปนี้ เมื่อบุตรมีอายุครบหกปีบริบูรณ์นะครับบุตรเสียชีวิตนะครับยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นนะความเป็นผู้ประกันตนนะฮะสิ้นสุดลงอ่านี่ก็เป็นลักษณะที่จะนะครับหมดสิทธิ์ในการรับเงินสงเคราะห์บุตรตัวนี้นะครับอ่ะเพราะนั้นก็แจ้งข่าวสารกันในเรื่องแรกนี้นะครับผมก็วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับแล้วก็ถ้าใครผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็สามารถรับนะครับในการโอนเข้าได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับส่วนคุณแม่ท่านไหนที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็สามารถที่จะดำเนินในเรื่องของนะครับการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนได้นะครับผมอ่านี่คือเรื่องแรกนะครับในส่วนของเรื่องที่สองนะครับผมตามที่ท่านติดตามนะครับว่าเดือนกันยายนก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับสองกลุ่มนะครับที่จะเป็นเรื่องของเงินเพิ่มกำลังซื้อสำหรับในส่วนของผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งก็จะมีการโอนเงินโครงการนี้นะครับสองร้อยบาทและถ้ารวมนะครับในเรื่องของเงินที่สามารถรูดซื้อสินค้าได้นะครับนะในวันที่หนึ่งกันยายนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีนะครับผมสี่ร้อยบาทจนถึงห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับผมก็คือเงินซื้ออุปโภคและบริโภคบวกกับเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับอันนี้ก็คือในกรณีที่วันที่หนึ่งกันยายนนะครับสำหรับนะครับคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับหรือว่าไม่มีสมาร์ทโฟนอันนี้ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ในส่วนของการเพิ่มกำลังซื้อนะครับผ่านบัตรประชาชนนะครับสองร้อยบาทในวันที่หนึ่งกันยายนเช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่จะได้รับในเรื่องของเงินเพิ่มกำลังซื้อนั่นเองนะครับทีนี้สรุปให้ท่านได้เห็นภาพนะครับสำหรับในเรื่องของนะครับโครงการของรัฐที่ช่วยเหลือนะครับในเรื่องของเงินเพิ่มกำลังซื้อเนี่ยนะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะมีการโอนเงินเข้าให้คือวันที่หนึ่งกันยายนใช่ไหมครับแล้วก็วันที่หนึ่งตุลาคมหกห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือเกี่ยวกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับในส่วนของยอดที่สองนะครับผมก็คือคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งก็จะมีการโอนเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับผมผ่านบัตรประชาชนที่มีการใช้จ่ายแบบปกติคือการไปรูดนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้จ่ายแล้วก็ช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการดำรงชีพเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองร้อยบาทนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับผมอีกสองร้อยบาทนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ดังกล่าวได้ไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้า ร้านค้าคนละครึ่งเฟสห้านะครับผมระยะเวลาโครงการก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีวันที่หนึ่งกันยายนนะครับแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับอันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้และก็ไม่สามารถสะสมไปในเดือนถัดไปได้นะครับขอเน้นย้ำกันภาพประมาณนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการอัปเดตแจ้งกันครับข่าวสารสองเรื่องสำคัญแล้วก็หนึ่งเรื่องเตือนกันนิดนึงนะสำหรับในเรื่องของผู้ประกันตนมาตราสี่สิบที่จะได้รับเงินสมทบคืนนะครับผมก็จะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับก่อนวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับด้วยการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนั่นเองนะครับเอาละวันนี้ก็น่าจะมีการแจ้งเตือนกันประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ